สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 นะครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้าป๊อป 3D นะครับผมนะฮะ วันนี้นะครับคลิปของเรานะฮะก็จะพามาชมคันนี้นะครับก็คือ ISUZU GIGA นะครับผมนะฮะ 2015 คันนี้นะครับผมนะฮะคันนี้ก็เป็นหัวที่น้าป๊อปปั้นขึ้นมาใหม่นะครับผมนะฮะเป็นหัว Giga แท้เลยนะครับผมนะฮะ นี่เลยนะตัวนี้เป็นตัว 2015 นะครับผมนะฮะ ก็รูปทรงนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนนะฮะ ก็แกะแบบมาจาก รถนะครับผมนะฮะจริงเลยนะทุกคนนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะทุกคนดูมันจะดูแบบ สวยงามมากนะวันนี้มารูปทรงของหัวลากนะครับผมนะฮะ ก็รุ่นด้านหลังนี่ก็จะเป็นตัว 2023 นะฮะที่น้าป๊อปได้สร้างขึ้นไว้นะฮะ ก็ เล่นไปแล้วนะครับหลายคลิปนะฮะตอนนี้ก็เป็นทรง แต่งแท็กซี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นหัวเดิมนะฮะ ของตัว 2023 นะ จอนี้ก็แต่งทรงยุ่นนะครับผมนะกันชนยื่นนะครับแล้วก็ ใส่เก็บใส่กระจกนะครับผมนาซานั่นเองนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคไฮไลท์หลักของเรานะครับผมก็เป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะนำรถ คันนี้นะครับไป ขึ้นรถคันนี้นะไปส่งนะครับผมนะก็เป็นฮีโน่700นะครับ บายอูอินตานนะครับคันนี้ก็เป็นโมเดลที่เราสร้างขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมนะฮะ
Okay.
ก็เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะว่า ออปชันของคันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมนะฮะ ก็นะฮะอันดับแรกก็คือเปิดประตูได้นะครับคันนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมเปิดเป็นรูปคนเดินดีกว่านะครับผม เดินไปใกล้ๆก่อนนะ นี่นะครับคันนี้ก็เป็นเปิดประตูได้นะ ออปชันนะครับผมนะฮะประมาณนี้เลยนะนี่มีภายในนะฮะ ใครที่สนใจสั่งทำนี่จัดได้เลยนะครับผมนะฮะแต่ออปชันตามงบนะครับผมนะฮะ
Okay.
คันนี้หัวยัง ไม่ได้ทำแบบเปิด เขาเรียกอะไรยกหัวได้นะยกดูเครื่องนะครับผมนะตัวนี้ไม่ได้ทำนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้เป็นหัวลากนะครับผมนะ นี่ตอนนี้เป็นหมดเดิมนะที่แปลงมานะฮะบางฝุ่นก็จะขยับนะฮะ ช่วงล่างก็เป็นหมดเดิมของเว็บที่แจกเลยนะทุกคนนะฮะก็ มาแปลงแค่หัวนะครับผมนะฮะใส่นะครับผมนี่ อันนี้เป็นหัวเดิมๆยังไม่แต่งนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวมาคอยชมนะฮะว่า ผมจะแต่งมาเป็นแนวไหนนะครับผมนะฮะรอติดตามกัน ต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคระบบก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพาดู ระบบไฟนะครับผม แหมแบบนี้เหมือนมันมืดนะทุกคนเดี๋ยวผมหัน ไปทางที่มันสว่างก่อนแล้วกันนะครับ ดูไม่ค่อยแบบ ถูกใจเท่าไหร่นะฮะ อันนี้เป็นแมปเดิมของตัวเกมนะแมปแรกเลยนะ หันไปทางไฟแสงสว่างเลยทุกคนนี่ดูเป็นไง คันนี้หัวขยับได้นะหัวขยับได้ นี่นะครับผม ระบบไฟก็ประมาณนี้นะฮะไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวไม่ค่อยติดเป็นสีเหลืองเท่าไหร่เนี่ย ดูเป็นขาวๆนะผมทำนี่ก็ทำให้เป็นเหลืองๆแต่มันเป็นสีขาวได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะ หมุนกล้องไวไปหน่อยขออภัยด้วยกันนะฮะอาจจะทำให้ตาลายนะฮะ โอเคผมเดี๋ยวผมจะพยายามหมุนให้ช้าๆลงนะฮะ มีบางท่านบอกว่าตาลายนะครับผม นี่คันนี้ปั้นเป็นหัวที่ปั้นมาใหม่เลยนะทุกคนนะในเกม Blender ใครที่ติดตามในเพจของน้าป๊อปก็จะเห็นนะว่า น้าป๊อปได้ เขียนโมเดลขึ้นมาใหม่นะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะ ภายในยนต์เข้าคันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะครับผมเป็น สไตล์เดิมๆนะครับผม เดี๋ยวอนาคตจะลองทำแบบ เครื่องเสียงลงนะครับ ก็กระจกใช้ได้นะฮะ กระจกมองหลังนี่มองเห็นนะครับผมใช้งานได้จริงนะฮะ นี่เป็นไงทุกคนโอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะ โอเคครับผมโดยรวมก็จะประมาณนี้นะฮะ ผมชอบนะคันนี้นะดูแบบว่า ล้ำสมัยดีนะทุกคนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราปิดประตูก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการย้ายรถไปส่งลูกค้ากันเลยนะฮะ ปิดประตูก่อนกึ๊บนี่ครับผม คันนี้ตรงนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราเอา ถาดลงก่อนนะครับผมนะฮะ นี่เป็นไงทุกคนสวยงามนะคันนี้ ติ๊กนะครับ ลูกค้าสั่งใหม่เลยนะคันนี้นะหัวใหม่ญี่ปุ่นเลยนะคนนะ <laughs> เกียร์ปิดไฟเลี้ยวก่อนนะ แตรนี่ยังเป็นแตรเดิมๆอยู่เลยนะฮะยังไม่ได้ใส่แตรลมนะครับผม โอเคใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับช่องน้าป๊อป 3D นะฮะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆรถใหม่ๆนะฮะเพราะว่ารถทุกคันนี่ จะเน้นสร้างขึ้นมาเองนะครับผมนะฮะ ก็ตั้งแต่สร้างโมเดลเลยนะครับผมยันแปลงเลยนะ ก็ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราค่อยๆขึ้นไปนะ ปกตินี่ถ้ารถมัน สตาร์ทไม่ได้นะฮะก็จะใช้รอกนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้ใช้รอกนะขับขึ้นเลยแล้วกัน <laughs> ขับขึ้นได้นะฮะ แต่ว่าต้องขึ้นดีๆนะฮะตรงๆหน่อย โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมถ่ายรูปหน้าปกก่อนนะครับผมนะฮะ <laughs> เก็บมุมสวยๆก่อน นี่ประมาณนี้ครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปส่งกันเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นรถสไลด์ของอู่อินตานนะครับ ท่านี้ผมทำไว้นานแล้วเหมือนกันนะ เพิ่งจะ ทยอยมาเล่นนะครับ ระบบนี่เป็นรถยกนะครับผม รถยกสไลด์นะฮะ ก็แกะแบบจากรถจริงนะฮะ โอเค ผมก็จะวางรถประมาณนี้นะครับผม อยู่ระหว่างช่วงล้อนะฮะ ก็น้ำหนักก็จะลงช่วงล้อหลังนะครับผมนะ จะได้ control ง่ายนะฮะ อ่ะล็อก belt นะครับผม อันนี้ก็เป็นแต่ลมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันเลยนะครับผม อันนี้จะไปส่งที่ท่าเรือนะฮะ แล้วก็เอารถลงเรือนะครับผม ไปส่งที่ ประเทศไทยนะฮะ <laughs> มีลูกค้าจากประเทศไทยมาสั่งนะครับผมนะฮะ โอเค ค่อยๆไป มันติดอะไรไม่รู้คันนี้ ถ้าเรือไปฝั่งไหนวะเนี่ย น่าจะไปฝั่งนี้นะเนี่ย ป้ายด้านหลัง ป้ายทะเบียนนะยังเป็นน้ำป๊อป 3D นะครับผมคันนี้นะ ก็ใส่ไว้นะ เดี๋ยวคนไม่เห็นนะครับผมนะฮะ <laughs> ต้องโปรโมทตัวเองหน่อยแล้วกันนะครับผมเนี่ย เสียงเบาไปหน่อยนะครับคันนี้ ไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่นะ ก็ใครที่ชื่นชอบนะฮะมอดแบบในไทยนะครับผมกับรถในไทยนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะอย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคค่อยๆไปค่อยๆไปนะ เนี่ยดูมุมนี้ทุกคน แจ่มครับ เดี๋ยวถ่ายมุมนี้เท่กว่านะทุกคน สักรูปดิ นี่เป็นไง คันนี้มีระบบรอกนะครับผม ที่ผมว่าล้อมันสลับกันแน่เลยนะฮะล้อหน้าไปอยู่ด้านหลังนะครับผม เหมือนมีคนคอมเมนต์ในของ เสี่ยไม้นะฮะ <laughs> ล้อหน้าสลับกับล้อหลังเนี่ย คิดว่าน่าจะใช่แน่ผม <laughs> โอ้ขออภัยด้วยนะทุกคนแหลก แหลกนะครับผมขออภัยด้วยแล้วกันนะ ขัดจอผมไม่ค่อยจะไหวแล้วทุกคนนะ ไปท่าเรือนะครับ ไม่น่าไหวนะต้องอัปเกรดแล้วทุกคนนะดูเรือใหญ่นะรอจอดอยู่นะ ส่งสินค้าของเราไปข้ามเรือเลยทีเดียวเนี่ย <laughs> เนี่ยคนเดินไปไหนทำไมไม่ขึ้นรถนะฮะ จอดรับหรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ครับทุกคนขัดหูขัดตานะฮะมันกระตุกนะฮะ นี่ frame rate ตกนะครับอยู่ที่30เองเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแบบนี้ โอ้ <laughs> หนักเลยนะครับคอมนะฮะ แซง ขึ้นไหวหรือเปล่าวะเนี่ย ดูเหมือนแรงมันลดไงรู้ทุกคน โอ้ยอ่อนแต่ว่าคันนี้ <laughs> มีแรงขึ้นเลยทุกคนดูดิโอ้โหตาย เกียร์อะไรวะเนี่ย ดูเหมือนมันกระตุกกระตุก <laughs> ติดอะไรวะติดซุ้มล้อหรือเปล่าวะ เหมือนมันบั๊กที่ตัวรถนะทุกคน น้ำมันหมดน้ำมันหมด <laughs> โอเคครับผมไปกันต่อนะฮะ อุ้ยอุ้ยไหวเปล่าเนี่ยทำไมเป็นงี้วะ เมื่อกี้ก็เหมือนจะพุ่งไปแล้วนะ ขึ้นเนินนิดเดียวเองไม่ไหวซะแล้วลูกพี่ <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมเรามาแก้ไขระบบเกียร์แล้วนะฮะก็ มาเปลี่ยนเป็นออโต้นะครับผมนะฮะ manual ไม่ได้นะครับผม แหมไม่วิ่งเลยนะ manual นะฮะ เกียร์ขึ้นไปนะครับ วิ่งฉิวเลยนะฮะ แม่ไปใส่แบบ เกียร์ของ เหมือนเป็นเกียร์ที่ว่า1 2 3เรียงนะครับผมเนี่ย วิ่งไม่ขึ้นนะทุกคน ก็ผมก็เปลี่ยนมาเป็นเกียร์แบบ ไม่แบบเดินหน้าแบบออโต้เลยนะ <laughs> โอเคครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาส่งตรงนี้แล้วกันนะครับผม หลบรถนิดหนึ่งนะฮะ ถึงแล้วนะครับบริษัทนี้เลยนะฮะ จึ๊กจอดจอดจอด รถมาพอดี มาทำไมวะ <laughs> เดี๋ยวขอปิดแป๊บหนึ่งนะฮะรถมาพอดีเลยจังหวะนี้ โอ้โห มาเยอะแล้วด้วย เดี๋ยวเรามารอชมคลิปใหม่นะครับผมนะฮะผมจะแต่งคันนี้ยังไงนะครับผมนะแล้วก็มาในรูปแบบไหนนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับผมนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาส่งรถก่อนนะครับผมนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ